วันนี้อยู่สตูดิโอ Absolute You นะคะ สาขาคิตตันปาร์คค่ะ ก็มาฝึกพิลาทิสนะคะ เป็นแบบ one on one reformer นะคะ ที่นี่จะมี private class แบบ 2 แบบนะคะ แบบที่ทิปเล่นน่ะ จะมีเครื่อง Cadillac แล้วก็มี reformer แล้วก็จะเป็นแบบครบชุดของเขาเลย ที่ว่าจะเล่นอันนั้นอาทิตย์ละ1ครั้ง ส่วนอันนี้เนี่ยมันเป็นตัวใหม่ที่เขาเพิ่งออกมา เพราะว่าสตูดิโอช่วงนี้มันปิดโควิด แล้วก็สำหรับคนที่แบบเหมือนชอบออกกำลังกายประจำมันก็จะรู้สึกเหมือนว่าถ้าไม่ได้ออกเนี่ยจะขาดอะไรไปสักอย่าง แล้วพอเราทำงานหรือยืนนานๆเนี่ยก็จะปวดหลังจะแขนตึงค่ะ เล่นกับครูที่เราเล่นมาตั้งนานค่ะ ก็คือครูแอนนะคะ คนนี้จะสอนทิปตั้งแต่เล่น core barre ความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวนะคะ ทิปเล่นมา 7 ปีแล้วก็แข็งแรงดีแล้วนะคะ ก็จะเริ่มแบบเหมือนอยากเก็บสัดส่วนของตัวเองนะคะ อย่างเช่นแขนทิปเนี่ยมันจะห้อยกับต้นขานะคะ ซึ่งจะค่อนข้างใหญ่มาเล่นพิลาทิส private เพื่อเก็บส่วนที่เราอยากเก็บนะคะท่าแรกนะคะ เรามาเริ่มกันที่ต้นขาก่อนเลยนะคะท่านี้เนี่ยมันจะต้องเกร็งต้นขานะคะ เพื่อให้เราสามารถยืนแล้วก็ทรงตัวได้นะคะ ค่อยๆยืดจะดันเครื่องออกไปข้างหนึ่งไม่สุดนะคะ แล้วก็ดันเข้าดันออกดันเข้าดันออก 10 ครั้ง จนถึงครั้งที่ 10นะคะ เราก็จะค้างไว้ แล้วก็ค่อยเอาเครื่องกลับค่ะเมื่อเราเหยียดขาครบ 10 ครั้งแล้วนะคะ เราก็จะมา squat แบบเพาค่ะ ก็คือเราก็จะต้องแบบตั้งท่าให้ถูกต้องนะคะ ก็คือหัวเข่าเนี่ยจะไม่เลยปลายข้อเท้านะคะ แล้วก็ดันก้นไปข้างหลังแล้วก็เพา10 ทีค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ แล้วก็เสร็จค่ะท่านี้ แล้วเราก็จะทำอย่างนี้นะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ พอทำแล้วก็เราก็จะรู้สึกเมื่อยต้นขาด้านในค่ะ แล้วก็ขามันก็จะได้ด้วยความรู้สึกตรงกล้ามเนื้อตรงก้นด้วย เพราะว่าเราสควอตแล้วมันก็เป็นการเกร็งลำตัวค่ะ ใครที่มีปัญหาต้นขาใหญ่นะคะ อยากจะฝึกหัดทำเองที่บ้านหรือมีเครื่องที่บ้านนะคะ ก็ลองทำตามท่านี้ดูได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าไม่มีเครื่องเราก็แค่หัดตั้งท่าให้ถูกต้องนะคะ มันก็จะช่วยเรื่องความกระชับของก้นแล้วก็ต้นขาได้แล้วค่ะ คราวหน้านะคะ ถ้าทิปมาเข้าคลาสอีกเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายคลิปเก็บมาไว้ให้ดูค่ะ ถ้าใครสนใจก็กดติดตามได้เลยค่ะ